เดี๋ยวเอากล้องลงก่อน
บางหันมัน อืม
มันฝันบ่ค่อยนั่นปานใดนะ
นี่จ้ะ
อืม
ค่ะสวัสดีค่
เฮ้ย อ้าวสวัสดีค
จ้าสวัสดีจ้า
ะ
รับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
กดให้น้ำนะ
อาแม่
ไอ้แม่แม่น้องข้าน
โอ้แม่น้องข้าน
โอแม่ค้านมึงดู
แม่ข้านจ้ะ
เนาะ
ข่อยลืม
ข้าน
แม่ค้านเพิ่นฝันดี
ก็
ฝันว่าจังไดก็จ้าแม่ค้านเว้าให้เอฟ
โอ้ย
ซี เพิ่นฟังนำแน่
ฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวล่อเก้าผู้คนตายไปว่างหันละ
ค่ะ
ตอนนี้ว่านางแข่งอยู่สิลาคนก็หลายอยู่เจ้าของก็ไปในงานจักสิเป็นงานหยังแห่งบ่ฮู้แล้วบัดนี้เห็นเพิ่นหดน้ำมนต์ให้ซุ่มเพิ่นเจ้าของอยู่ทางนอกเหลียวเห็นก็เลยฟ้าวข้านเข้าไปขอหดน้ำเพิ่น
ค่ะ
แล้ววันนี้เพิ่นเลยเพิ่นสิเศร้าแล้วล่ะเจ้าของเลยข้านเข้าไปเลยว่าอันขันขอหดน้ำแน่จ้าว่าซั่นเพิ่นเลยเหลียวเห็นเพิ่นเลยว่าลีกลีกลีกสิหดให้อีนางนี่เพิ่นเลยวาจั่งซี้
อืม
พระเจ้าอยู่หัวนั่น
ค่ะ
บัดนี้ข้านเข้าไปแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็หลีกทางให้เพิ่นเฮ็ดไม้ซี่แหม
ค่ะ
ลีกลีกสิหดให้อีนางนี่เพิ่นวาจั่งซี้บัดนี้แม่เข้าไปฮอดเพิ่นแล้วเพิ่นเลยว่าเอาบัตรประชาชนมาสิหดบัตรประชาชนให้เพิ่นวาจั่งซี้
อืม
เอาก็เลยเอาบัตรประชาชนใส่มือใส่มือพอจะใส่มือเด้ไปเพิ่นก็หดน้ำมนต์ใส่สามเทียไปเปใส่เต็มมือเป็นบัตรประชาชนนั่นล่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ก็ดีแต่ว่าจะคือคือหดประชาชนต่อเจ้าของนี่บ่ได้หด
คัน คันจังหนึงก็แสดงว่าเพิ่นเจิมบัตรให้เนาะ
จ้ะแล้ววันนี้ก็เลยหดแล้วก็บัตรเลขบัตรประชาชนนั่นก็เลขท้ายมันก็บ่ได้เลขท้ายแล้วเนาะ
แม่นเอาเท่านั้นละ
ค่ะ
เลขท้ายมันนั่นสามเจ็ดสาม
สามเจ็ดสาม
แล้วตัวข่อยเพิ่นบ่ได้หดดอกเพิ่นบอกให้หดเอาบัตรประชาชนให้หดเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
หดบัตรสิโอ
โอ้กับบัตรอันแล้วเนาะค่ะ
้เพิ่นเจิมบัตรให้ตัวนี้
เออ
อยู่บัตรนั่นล่ะ
ตัวข่อยบ่ได้ถือน้ำมนต์ดอกถือแต่บัตรอยู่มือเนี่ย
ที่แรกว่าสิไปเจ้าของนะว่าสิเข้าไปให้เพิ่นโฮสนั่นล่ะแต่เพิ่นเพิ่นว่าเอาบัตรประชาชนมา
ฟาดใส่ ให้เพิ่นหดเออ หดบัตรประชาชนว่าซั่นเพิ่นว่า
จ้า ตัวตัวของเอื้อยนี่ฮอดก็บ่ถึกน้ำมนต์เนาะ
เอา บ่ถือถือแต่บัตรมือกับบัตรนี่ล่ะ
จ้า
มันก็พลิกๆสิหดให้อีนางนี่เพิ่นก็ว่าสิส่วนนั้นก็พลิกเป็นทางให้เขาไปแหม
อืม
ไปฮอดก็ก้มลงก็ว่าหดบัตรประหดบัตรประชาชนเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
ฝันเห็นรอเก้าเนาะแม่
จ้า
อืม
ค้าเนาะ
จ้าก็เลยหด
ได้อัน เลขเลขอันท้ายบัตรตัวใดก็จ้า
ฟาด ปัวปัวสามเทียเฮานี่แหละเลขท้ายบัตรประชาชนข่อยนั่นสามเจ็ดสาม
โอ้เลขงาม
เดี๋ยวดิข่อยก็บ่รู้ว่าสิเป็นตัวใดข่อยจะค่อยเบิ่งเฮ็ดเอา
ก็นี่แล้วเนาะสามเจ็ดสาม
แต่ตัว
ซับเอา
กับสามเจ็ดเจ็ดสามสามสามนี่แล้วมีซ้ำนี่
สามสาม
คันแม่นนั่นก็ รอสิบพระเจ้าอยู่หัวก็มีแต่เก้าแปดเก้าเก้าแปดเท่านั้นแล้วเนาะคิดในใจว่ามันบอกว่าได้คิดว่าเป็นประชาชนแม้ตัวค่ะบ่ได้คิด
อืม
อื
<laughs> สวัสดี
มแต่อ๋อแต่แต่อันเอื้อยนี่มักอัน
อายุเพิ่นนะ
อัน
ก่อนเพิ่นเพิ่นตายเพิ่นกับแปดสิบเก้าเอาเก้าสิบแปดเนาะ
เก้าแปด
จ้าสวัสดี
แต่ว่าเจ้าไปมักตัวเก้าแปดแปดเก้าพุ่นบ่
เจ้าเขาก็เร่งใส่เก้าแปดแปดเก้าไปแล้ว
โอ้
เรามักตัวพุ่น
เรามักตัวพุ่น
มักตัวพุ่น
โอ้แต่ว่าเพิ่นเจิมนี่ข่อยมักตัวเพิ่นเจิมนี่ได้บาด
ข่อยก็เลยหรือบ่ได้คิดพอว่าเพิ่นหดบัตรประชาชนให้บ่ได้ทำความฝันเจ้าของอะนะแต่ว่าเพิ่นหดน่ะเพิ่นหดน้ำบัตรประชาชนเพิ่นบ่ได้หดตัวข่อย
อืม ค่ะ
อืมชอบเก้าแปดแปดเก้านะ
น้ำมนต์น่ะ ก็เลยผมก็เลยเลยสอนฟังอะล่ะว่าสิเป็นตัวใด
อันนี้เลขชอบ
นี่สิอายุเพิ่นบอกคือจังไดข่อยก็บ่รู้ซินะ
เคยฝันแม่นบ่ครับ
ฝันนี่เคยฝันแม่นอยู่ดอกแต่ว่าข่อยนี่เพิ่นบ่ค่อยให้เป็นตัวเพิ่นให้ข่อยตีปัญหาตีปัญหาเพิ่นได้ตีถือได้หมดทั้งสามตัวแต่ข่อยตีบ่ค่อยถือ
ค่ะ
ออกแล้วนี่ค่อยตรง
ออกแล้วค่อยตีแม่นติ
ตัดออกแล้วมันแม่นติ
แมน
เลขมักเลขชอบนี่ก็คือเก้าแปดแปดเก้าแม่นบ่
เพราะว่าฝันเห็นรัชกาลที่เก้า
เก้าแปด
อืม
โอ้เอาเอาไอ
เราไปมากตัวนั่น
เอาอายุของในหลวงตอนเพิ่นสิสิ้นพระชนม์เนาะ
กับไอ้คันมักสามตัวสิมักสี่หนึ่งหาไหมจะเป็นอีหยัง
อืม สามตัวมักสี่หนึ่งหา
แมน
มันมีในใจไว้แล้วแม่นบ่นี่
แมน
โอ้ทีนี้เลขในใจเลขในใจ
โอ้ เลขในใจ
เลขแน่ใจตัวใดก็จ้า
สี่หนึ่งหา
เออเออเออได้ยินตอนนั่งกินข้าวแล้วว่าโยข่อยมักหาหนึ่งหลายว่าซั่น
เอาคือตรงกับข่อยอยู่เนาะ
มีเท่านี้ล่ะแนวมักก็ได้
เลขในใจ
ซุ่มน้ำมือเจ้าก็ลองตีเบิ่งเอาเด้อ
จ้า
อันที่ฝันว่าอัน
อืม
สี
ฝัน
จังใดก็
่
ดี
จ้า
ฮะ
ฝันว่าจังใดก็เว้าสู่ฟัง
ฝันเห็นล้อเก่านี่ถือว่าโอ้ฝันดีเลยเนาะ
ฝันเห็นล้อเก่าละ
ฝันดีล่ะ
เพิ่นหดน้ำมันต์ให้ใส่บัตรประชาชนแต่ว่าถ้าเกิดมาฮอดพี่ละก็คันฝันเห็นเพิ่นจักเทีย
เราสิสู้
อืม
อืมห้องก็ฝันเห็นงวดนี้ก็เลยจำได้คักกันนะ
เลขในใจนี่สี่หนึ่งหาที่ครับ
เพราะว่าอันในฝันเนาะคือจังคนไปรอรับเสด็จหลายๆคือจังเฮาเห็นในอันในนั้นเนาะ
มักไหม จ้า แมนเพิ่นละนั่ง
อืม
ซุ่มเพิ่นนั่งกับเพิ่นก็ถือบัตรประชาชนคือกันอยู่
จ้าแต่เอื้อยเขาที่ข้านเขาไปนี่คือหวังจากให้เพิ่นหดน้ำมนต์ให้เฮา
เอ้า แม่นจ้ะเพิ่นเลยว่าเอาเออเอาบัตรมาเพิ่นว่าจั่งซี้
เพิ่นลดเอิ้นเอาบัตรติ
เอาบัตรมาเอาก็เลยจกบัตรใส่มือไปเพิ่นก็เลยหดใส่ตะบัตรโปโปใส่สามเทียพุ่นละ
จ้า
เปียกมอดยอด
บัตรน่ะ
แม่นได้แล้วก็ถอยออกหันแล้วข่อยเป็นคนหลายเนาะ
อืม
ที่จริงสิข้านไปพรมพรมน้ำมนต์ให้
จ้า
จ้านี่ดิเนาะแม่นบ่จ้า
พรมโตให้
จ้าจ้า
อ่ะถือให้แน่จ้าเอาไว้มองเอิกล่ะจ้าจ้ามันจังเขาสิบ่เห็นน่ะ
เอาถือถือถือ อ่า ลงต่ำกว่านั้นอีกก็ได้เออมันสิเห็นนะ
อ่า นี่เนาะค่ะ
เราบ่ท่านได้เปิดเผยเด้อพี่น้องหน้าตา
เดี๋ยวขันเข่าสามตัวงวดนี้
เขาสามตัวงวดนี้นี่
ท้ายท้ายบัตรเล่านี่ค่าออก
ฝันก็เคยฝันแม่นอยู่ดอกแต่ว่าแฮงบ่มีผู้ใดตีให้
อืม
วังหันได้เงินแม่ ไปคนแม่ก็ตายแล้วเนาะ
จ้า
ก็ทุกข์ก็ยากแท้ก็คือบ่ให้แม่บ่ได้ไปคนเห็นถุงเสียผ้าแล้วไปได้เงินใบเศร้าใบหนึ่งห้าเจ็ดห้าข่อยบ่ซื้อข่อยลืม
อ
ปืาด
ม
ว่าพื้นยายนั่นเราให้ดีอยู่
เราเสียชีวิตหลายปีเลยบ่
สี่ห้าปีแล้ว
อืมบังเอิญไปเห็นเงินอยู่ในถุงเสือเรา
แม่นไปไปจับเอา
นี่มีเลขห้าเจ็ดห้า
ก็เลยได้ใบเศร้ามา
อืม
อุ้ยเอ้ย
ข่อย ข่อย
ก็จะแม่นบอลนี่เนาะ
ข่อยลืมแหม ข่อยสิ
เห็นบ่คือจังพูดถึงรางวัลที่หนึ่งน่ะ
อืม
ก็ว่าแม่ตายไปแล้วมาไปค้นเห็นเนาะ
ข่อยสิฝันเห็นข่อยสิฝันได้หยังข่อยก็สิต้องงวดข่อยสิลืม อันนั้นข่อยก็ได้เงินใบเศร้าแล้วก็ต้องงวด บ่บอกสุผู้ใดฟัง
เริ่มซ้ำบัดนี้
แม่น
เอางวดนี้เพิ่นมาให้ใหม่แล้วล่ะโชคใหญ่ฝันเห็นล้อเก่า
ยังวะ
ฝันดีค่ะ
ฝันดีมีโชคใหญ่แล้วล่ะ
แม่นเนาะ
ฝันดีอยู่ดอกแต่ว่าเอาว่าเป็นจักเทียเพราะเพิ่นขันมันเพิ่นซ้ำมากอมันซับแล้วล่ะ
ท้ายบัตรค่ะเลขท้ายบัตรสามเจ็ดสามบอกแต่สามตัวท้ายพ่อเนาะค่ะจะไม่บอกทุกตัว
มันมันบอดีบอกเลขบัตร
เลขบัตรมันบอกว่าได้
แม่น
บอกบ่ได้จ้าบอกแต่ท้ายนี่พอละ
เพิ่นอีหยังเพิ่นก็จะเอาสามตัวท้ายดอกเนาะ
แมนจ้าแมน
ค่ะ
ค่ะ
เสรีเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดงวดนี้
สามเจ็ดสามเลขบัตรประชาชน
เพิ่นกับซิดใส่สามเทียพร้อม
จ้า
แมนบ่จ้าไงซิดเพิ่นซิดน้ำพรมน้ำมนต์ใส่น่ะไม่
อืม ฝ่ามือใส่ฝ่ามือ
จ้า ใส่
สามเทีย
แล้วข่อยเอาบัตรเดไปเนาะใส่ฝ่ามือเดไปเนาะ
อ๋อจ้ะ สามเที่ย
ได้เต็มๆแล้วข่อยก็ถอยออกตัว <laughs> สะเดิด
โอ้เต็มเต็มพร้อม
แม่นแม่นแล้ว
ตื้นพร้อมนะ
โอ้มีเอฟ ซี แปะให้เก้าห้าหนึ่ง เอ้าตรงกับเลขมาในใจเล่าสี่หาหนึ่งตอนห้าหนึ่ง เพราะว่ารัชกาลที่เก้าเขาเจ้าตี
สี่หนึ่งห้า
อืม
บางคนเป็นตีเมื่อเดไปนี่เป็นห้า
มือเป็นห้า
จ้า
บัตรนี่ก็เป็นหนึ่ง
บัตรเป็นหนึ่ง
ก็เวลาก
บ่เนี่ย
ก็ได้คือกัน
ตีซอยกันกับว่ารู้ข่อยก็เลยสอนสุเจฟังข่อย
จ้ะ
ก็เลยอยากให้เล่าอันตีให้
ฝันดีค่ะกันแล้วค่ะ ก็ต้องไปตียากเอาเลขท้ายบัตรล่ะเพราะว่าเพิ่น
เนาะ
เนาะ
เอิ้นเพิ่นว่าเอาท้ายเอาบัตรมาเนาะ
เอาบัตรมา
จ้า
อืม
เท่าเท่าตอนเราเท่าๆละ
อืม
ในการที่ก้อนเราสิตายแล้วก็เท่าเนาะ
อืม จ้ะ
ค่ะ
นั่งเท่า เพราะว่ามีเราบุญตาเด้อ
แต่ว่าก็เห็นหน้าเป็น
เห็นเมิด
รัชกาลที่เก้าเลยเนาะจ้ะ
จ้า ในการที่เก่าเลย
ชัดเจนเห็นชัดเจนเลย
มีมีกะมีองค์รักษ์เราก็นั่งทั้งขางเราละน้ำผู้ชายน่ะซุ่มไปน้ำเพลินน่ะ
ค่ะ จ้ะ ฝันดีค่ะ
โอ้ฝันฝัน
สิได้ซื้อน้ำอยู่
ฝันเป็นมงคลขนาดเด้อนะ
สามเจ็ดสามนี่
งวดแรกแหกมาเนาะ
แม่น
แม่ค้านเนาะที่
บ่หลายหางพร้อม
ที่เล่าออก
ไปเห็น
ข่อยฟันนี่บ่ค่อยได้บางเที่ยข่อยก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ยูทูบ
โอ้แสดงว่าเลขตัวนี้คักแล้วเด้อบาทนี้
กันสามตัวแตกเปิดเผยหน้าเลยเนาะ
แต่มันแตกกันนะข่อยให้เบื้องหน้าข่อยเถอะ
<laughs> จ้าจ้า เวลาคันสามตัวแตกครับ
อันนี้เฮาก็บ่รู้มันสิเป็นจังได
จ้า
คนอยากเห็นหน้าผู้ฝันเอาเล่าว่า
คันเนาะ
จะเฝ้าเห็นเถอะ ให้มันแตกสามตัวก่อน ให้มันถือกอยู่ในนี่ละ
อืม
เอาเจ็ดสองสาม
เอาแต่เสียงไปกันเถอะอาเทียมัน
สงสัยเราซื้อตัวนั้น
เจ็ดตัว
ให้มันแตกกัน
โอ้
<laughs> เสียเห็นดอกบอกเพิ่นแน่
อ่า
จังใดก็แตกแน่ๆละงวดนี้เนาะ
จ้ะ
โอ้มากมากสิได้ซื้อแล้ว
อันไปดูดวงบ้านเพิ่นก็ว่าข่อยสิมีโชคอยู่เด้
สี่หนึ่งหาก็อยู่
อ
งวดสิมานี่
นี่เนาะ
ืม
สี่หนึ่งหาแล้วก็มีเก้าแปดอีกเนาะ
โศกแล้วฝันดีป่ะนี่
โชค
อันถามว่า
โชคแล้ว
ข่อยสิมีโชคบ่นี่นี่ละว่าสิมานี่ มีอยู่เด้ <laughs> ว่าซั่น
อืม
เพราะสันอาจจะเป็นเลขที่เรามักอยู่ในใจอยู่
จักสิโตใดยังว่า
แม่น
แล้วห้าหนึ่งเนี่ย
ยังว่ามันบ่สั่น
เลขชอบ
จ้ะ
เพราะว่าเรามันกินเขาวแล้วว่าข่อยมักหาหนึ่งหลายกว่าหาสองว่าสันเนาะ
เออ แม่น จ้ะ
อืมอ่าขอบคุณหลาย ๆเด้อแม่ค้านเด้
จ้า
จ้ะขอบคุณ
อ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวรอ
สวัสดีค่ะ
สาธุ อ่า